ดี อันฮ้ายก็หนี อันฮ้ายก็ดี อันดีก็ไว้ ดีก็ได้ เอา สีสีวีวีวอนวอน มาดงพรประเสริฐ ฝ่ายแก้วเกิดเมืองสวรรค์ อินปุนปั่นแต่งแล้วจึงได้แค้วย่อมา ผูกแขนเจ้าสามฮอบ ประกอบด้วยกระเสริฐเทืองฮุ่งอาทิตย์พุ่งขึ้นแล้วในโลกา เจ้าจะได้เจ็บขาและปวดท้อง พยาธิของในคันธะสันดาน วิญญาณนะแสนชั่ว ข้อโคตรของเขาเป็นเวทนาจิต บุคคละผู้ใดได้ผูกฝ้ายเส้นนี้แล้ว ขอให้มีอายุ วรรณัง สุขัง พลัง เจ้านอนหลับก็ให้เจ้าได้เงินหมื่นเด้อหลานเด้อ เจ้านอนตื่นก็ให้เจ้าได้เงินแสน แบมือมาก็ได้คำค่าล้าน ออกจากบ้านก็มีผู้นำมา คันเจ้าเดินไปมาก็มีผู้ซักจอง ไชยตุภวัง ไชยมังคลัง อายุนั้นให้เจ้ายืน